สวัสดีครับ GM Artto มาอีกแล้ว มาบ่อยเหลือเกินช่วงนี้นะครับ ก็มีทั้งของฟรีและของจ่ายตังค์แต่ว่าวันนี้ จ่ายเงินนะครับ วันนี้ของการจ่ายเงินนะครับ ก็ มาพร้อมกับ Skywing แล้วก็ ท่าทางเปิดตัวชาร์จนะครับท่าชาร์จ มายังไงนะครับ มาในกิจกรรมงำงำงำอยู่ไหนวะครับ ตู้สุ่ม แปดทีนะครับ กิจกรรมตู้สุ่ม แปดที ก็มา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ อยู่ไปจนถึงวันที่ สามสิบ นะครับ เป็นระยะเวลา เจ็ด วันด้วยกันเหมือนเดิม ใช่ไหม ใช่สิ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ โอเค เจ็ด วันนะครับ อ่า ขอแป๊บหนึ่ง โอเค มาแล้วนะครับ ซึ่งข้างในนะครับก็จะมาอยู่ในตู้สุ่มแบบที่มีของเด็ดๆอยู่สองอย่างก็คือตัว Sky Wing แล้วก็ตัว Arrival Animation หรือว่าท่าทางเปิดตัวนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลา คลิปนี้อาจจะไม่ได้นานสักเท่าไหร่นะครับ โอเค จึงอยู่ไหน อยู่นี่ นะครับ Sky Wing นี่ ไม่ใช่ Collection นะ Sky Wing จะเป็น Sky Wing ตัวนี้นะครับ ก็ Pegasus Sky Wing นะมันลูกม้าบินได้ ไม่ใช่สิม้า ขำไหมเนี่ยฮะ คือคนคิดคำโปรยนี่ขำไหมเนี่ย นี่ก็เป็น Sky Wing เก่านะครับ Sky Wing เก่า ตอนนี้ Sky Wing ในเกมก็จะมีทั้งหมดห้าตัวด้วยกันนะครับ ก็คือจะมีตัวนี้ ที่เป็นม้านะครับ มีตัวนี้ที่เป็นรถเลื่อนนะครับ ช่วงคริสต์มาสนั่นเอง แต่ว่าเป็นรถเลื่อนแบบ เขาเรียกว่าใส่เครื่องยนต์นะครับ ไม่ใช้กวางเรนเดียร์แล้ว เราไม่ เราไม่ใช้แรงงานกวางแล้วนะ เราใส่เครื่องยนต์บินไปเองให้ซันต้านะครับ ตัวที่สามก็เป็นตัวนี้นะครับ เป็น มังกร นะ Feral Electrosaur อันที่สี่เป็นตัวนี้เป็นธาตุไฟนะครับ อันนี้เป็น Sky Wing ธรรมดา แล้วก็ตัวที่ห้าเป็นตัวนี้ นะ ซึ่งก็รอบที่มาอันนี้จะเป็นตัวนี้เป็นเปกัสซัสไฟนะ มีคนชอบถามว่า Sky Wing อันไหนมีของ rare บ้าง ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ตอนนี้ยังไม่มี Sky Wing อันไหนเลยที่เป็นของ rare เพราะฉะนั้นทั้งห้าตัวนี้นะครับ จะมีโอกาสวนกลับมาขายได้เรื่อยๆนะครับ ซึ่งถ้าน้องอยากได้ตัวไหนก็รอต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ตัวที่วนกลับมาก็จะเป็นตัวเปกัสซัสตัวนี้ นะ ต่อมา ท่าทางเปิดตัวบ้างนะท่าทางเปิดตัวตัวนี้จะเป็นนี้ เป็นท่าทางเปิดตัวเป็นกษัตริย์ชื่อว่าบุก ฮีโร่บนหลังม้าในอย่างเท่ อ่าความจริงมันอาจจะไปคล้ายๆตัวนี้หน่อยนะครับคล้ายๆตัวนี้หน่อย นี่จะขี่ม้าน้ำ นี่ ชึบ ถ้าตอนลงมาตัวนี้อาจจะแบบอลังการไม่เท่า ตึ๊บตึ๊บตึ๊บตอนขี่มาคล้ายๆกัน อ่าโดดลงมาแล้วก็จบ นะส่วนตัวนี้จะขี่ม้าอลังการกว่า ดึงเอฟเฟกต์มันจะเยอะกว่า ตัวนี้จะมีเบ่งพลัง เบ่งพลังปีกม้าก่อนหนึ่งที แล้วก็กระโดดลงมา ชิบ ไปอย่างนี้เบ่งพลังปีกม้า โดดลงมา นมาบินมานะครับถ้าใช้ให้ดูในเกมก็จะเป็นประมาณนี้ ตึ๊บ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  นี่ดูเอฟเฟกต์การเบ่งพลังซะก่อน ตัวนี้เอฟเฟกต์มันจะออกเป็นแบบไฟๆนิดนึงนะครับถ้าเกิดใครชอบอะไรที่เป็นไฟนะครับพี่ว่าตัวนี้ก็สวยส่วนถ้าเกิดใครที่ชอบเป็นน้ำ ใครที่ชอบเป็นน้ำ ใครที่ชอบเป็นน้ำตัวนี้ก็จะสวยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้กลับมาขายตอนนี้รอไป รอไป ส่วนใครที่ชอบอันอื่นนะครับก็จะมีตัวนี้ที่เป็นสายฟ้า เท่เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เท่เหมือนกันสายฟ้า อีกรอบ นะ นี่เป็นไฟ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นธาตุลม นี่ ธาตุลมความจริงก็สวย ใครที่ชอบใช้สักทองตัวนี้ก็สวยนะครับก็เข้าสักทองดี ไหนๆก็มารีวิวทุกอันเลยแล้วกันนะ อันนี้ เป็น แชมป์แชมป์แบบแชมป์แชมป์นี่หยิบหยิบถ้วยหยิบถ้วย Free Fire World Series อันนี้เป็นสีธาตุนะครับ ธาตุคริสตัล ธาตุสายฟ้า ธาตุไฟแล้วก็ตอนเปิดมาเป็นธาตุลมเปิดมาเป็นธาตุลมคริสตัล แล้วก็โดดสายฟ้าแล้วก็จบด้วยไฟ นี่ก็เป็นสีธาตุ อันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น เข้ากับไอตัวสกายวิงเมื่อกี้แหละนะครับเป็นช่วงคริสต์มาส แล้วก็นี้เป็นของชุดบูย่า ถ้าเปิดตัวชุดบูย่าก็จะบินเข้ามาเท่ดีนะครับมาพร้อมกับกระโหลกบูย่า นี่นะตัวนี้มาพร้อมกับชุด Legendary Cobra นะครับขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาเป็นตัวแรกที่เรามีในเกม ส่วนอีกตัวหนึ่ง ก็คือตัวนี้แมคลาเรน นี่ส่งจูบหนึ่งที ปั๊บ แล้วก็โดดลงมา ซึ่งทั้งหมดนี้ตัวเดียวที่เป็นตัว rare คือตัวนี้นะครับแมคลาเรนเป็นของ rare ไปแล้วใครที่ซื้อไม่ทันตอนนั้นก็ขอแสดงความเสียใจด้วยเนื่องจากว่ามันก็จะไม่กลับมาแล้วจ้า แต่ตัวอื่นยังวนกลับมาได้นะครับตัวอื่นยังวนกลับมาได้ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะมาแบบไหน ราคาลืมเกือบลืมบอกราคา ราคาจะอยู่ที่ไปหาแป๊บนะ เก้าเพชร นะครับแล้วก็สี่สิบเก้าเพชร เก้าสิบเก้าเพชร หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองเก้าเก้า สามเก้าเก้า สี่เก้าเก้า ทั้งหมดนะครับก็คือ หนึ่งพัน เจ็ดร้อยสองเพชรนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสองเพชร นะสำหรับอันนี้ หนึ่งเจ็ดศูนย์สอง หนึ่งเจ็ดศูนย์สอง สำหรับใครที่อยากได้นี้นะครับหนึ่งเจ็ดศูนย์สองเพชรเท่านั้น ขอจดก่อนลืมจดบางสิ่งบางอย่าง จบนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ใครอยากได้ก็เตรียมตัวเตรียมใจวันที่ยี่สิบ หก ไม่ใช่ยี่สิบ สี่ถึงวันที่สามสิบเออยี่สิบสี่ถึงสิ้นเดือนนะครับก็ สู้ๆนะครับขอให้ดวงดีกันทุกคนนะครับใครดวงไม่ดีก็หมดตู้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง เพชร นะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย เจอกันใหม่ วันไหนไม่รู้นะครับ หรือไปเจอกันในไลฟ์ก็ได้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วยแล้วไปเจอกันใหม่คลิปนะครับบ๊ายบาย